สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้ เหลือเชื่อมากๆเลย
A few moments later.
นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ รถสภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ย ได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะ ไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะ ถ้าเราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดี คำว่าอย่างดีในที่นี้ก็ให้มันได้ตามมาตรฐานของรถทั่วไปนะครับ เช่น วิ่งหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐาน ถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่ จดบันทึกเอาไว้นะครับ แค่นั้นแหละครับ รถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดี รับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ นี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงใกล้ๆนะครับ จะมองได้ชัดมากเลยนะว่าสภาพสีเป็นยังไง รถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับ กดซับ กดไลค์ และกดแชร์ไว้เลยครับ ท่านจะไม่พลาดทุกการติดต่อ กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์เอาไว้เลยครับ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว